สวัสดีค่ะทุกท่าน พบกับช่อง John and Diamond Family อีกครั้งนะคะเนี่ยจะมาลองชำต้นโคตรรวยค่ะ ซึ่งเราเนี่ยไปดูคลิปของคุณพี่กฤษณานะคะ ในช่องบ้านสวนสุขบายสวนอะไรนะ บ้านสวนสุขบายกฤษณาใช่ไหมคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะคะ ไปดูแกบชำต้นกรีนคองโกนะคะ ซึ่งตัดต้นใหญ่ๆ อย่างนี้ออกมาเลยนะคะ แล้วก็ใส่กระถางใหม่นะคะ ซึ่งที่บ้านเรานะคะ วันนี้มีต้นโคตรรวยนะคะ ก็เลยก็จะลองชำตามแบบที่พี่กฤษณาที่แกตัดนะคะ ต้นโคตรรวยของเราก็มีอยู่2ต้นค่ะ อยากจะลองทดลองสูตรของเราอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าถ้าเราจะปลูกแยกอีกต้นนะคะ เอารากตรงนี้ออกติดดอกมาด้วย1นะคะ ต้นที่1ตัวนี้นะคะ1ต้น ตัวนี้1ต้น แล้วก็ดอก แล้วก็ใส่รากตรงนี้มาอีก1ต้น ต้นเนี้ยวางแผนได้3ต้นนะคะว่าจะได้ไหมนะคะ เพราะว่าเห็นที่พี่กฤษณาตัดนี่คือตัดต้นเดียวปลูกเลยนะคะ แต่เราเนี่ยอยากทดสอบทดลองว่าไอ้ตัดที่ว่ามาเมื่อกี้นะคะ จะติดหรือไม่นะคะ อีกต้นหนึ่งก็จะทำแบบแกแหละ อีกต้นนี้แต่ขอแยกค่ะ อันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีแค่นี้นะคะ คัตเตอร์ ปูนแดง ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยออสโมโคส ปุ๋ยละลายช้านะคะ กรรไกรเผื่อไว้ช่วยเหลือนะคะ คัตเตอร์นี่รู้สึกจะถอยใหม่ทุกครั้งเลยนะคะ เวลาจะตัดต้นไม้ เตรียมมะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับนี่เราแช่ประมาณคืน2คืนนะคะ แต่ตัวนี้เราแช่แค่คืนเดียวค่ะ เตรียมกระถางนะคะ มีกระถางเก่าประมาณ12นิ้วนะคะ อยู่2ใบ กระถางที่ใช้ปลูกต้นไม้แล้วนะคะ ก็เลยเตรียมไว้ปลูกต้นใส่ต้นโคตรรวยนี่แหละค่ะ ได้ง่ายมากนะคะ มีรากด้วย ตัดมาแล้วนะคะ นี่รากออกมาเยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปูนแดงปิดแผลนะคะ เอาไว้สักหน่อยนะคะ กันเชื้อโรคนะคะ อันนี้ทำตามพินิตยาบอกนะคะ ปูนแดงปิดปากแผลนะคะ โอเค นะคะ ออกต้นใหม่มาเยอะๆนะจ๊ะ โตวันโตคืนค่ะ ขอขยายพันธุ์นะคะ นี่นะคะ น้ำต้นที่ได้มา เราจะใส่กระถางปลูกเลยนะคะ ใส่แค่มะพร้าวสับอย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยรดน้ำเลยนะคะ กระบวนการเราไม่มีอะไรมากค่ะ ค่ะ ก็ใส่เลยนะคะ มะพร้าวสับ มะพร้าวสับ ใส่เป็นกระถางเลยนะคะ เป็นคนปลูกแบบ ง่ายๆนะคะไม่ค่อยจะใส่ใจอะไรมากมายในเรื่องของวิธีการปลูกการบำรุงรักษานะคะก็ ปลูกที่ง่ายที่สุดนะคะ รดน้ำอย่างเดียว ได้แล้วนะคะหนึ่งต้นนะคะสวยงาม ต้นใหม่นะคะ สี่ใบ เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวใส่ ปุ๋ยนิดนึงนะคะ 2-3 เดือนค่อยใส่อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวทีนี้ก็รดน้ำเสร็จไปหนึ่งต้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูต้นที่สองกัน มีรากมาด้วย รากติดมาด้วย ต้นที่สองได้แบบนี้ค่ะ สรุปตัดออกมานะคะแยกออกมาแล้วนี่ค่ะได้อย่างนี้ค่ะ แต่ละต้นนะคะแยกเป็น3ต้นอย่างนี้นะคะต้นที่1ก็จะมีดอกด้วยนะคะ รากมีติดมารากเดียว ต้นที่2มี2ราก ต้นที่3มีดอกมาด้วย ก็ติดรากมาด้วยรากเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะนี่จะปลูก3กระถาง นะคะว่าผลจะติดเจริญเติบโตไหมอย่างไร อันนี้เรามาหากระถางเพิ่มนะคะ เพราะว่ากระถางขาวได้1ในกระถางดำอีก2ต้นนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ชำต้นโคตรรวยของเราวันนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่รอติดตามดูนะคะ โอ้โหวันนี้ผิดคาดจริงๆค่ะจากตอนแรกเราว่าจะได้แค่2ต้นนะคะตอนนี้ชำได้1 2 3 4นะคะ ยังลุ้น2ต้นนี้อยู่นะคะเพราะว่า3ต้นค่ะ3ต้นนี้มีรากเดียวนะคะคอยดูกันนะคะว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ